ผมกล้าพูดได้เลยว่าถ้าคุณอยากจะแค่หาเงินกินข้าวคุณไม่ต้องมาทำดรอปลิสหรอก แต่ถ้าคุณอยากหลุดอ่ะ ไม่อยากมีอิสระบ้างเหรอ ฮะ คุณไม่อยากมีอิสระบ้างเหรอ อิสระในการใช้ชีวิตอ่ะ ไม่ใช่บอกว่าเออเย็ดข้าวกะเพรามันก็แดกได้มันก็อร่อยเออมันแดกได้แต่ประเด็นคือเราควรกินอะไรที่มันดีกว่านี้ก็ได้ คือเลือกอ่ะเลือกอ่ะ การที่เราจะรวยคือเรามีอิสระในการเลือก เลือกที่จะตื่นหรือไม่ตื่นก็ได้วันนี้แต่ทุกวันนี้แม่งต้องตื่นทุกวันไปทำงาน ทั้งที่ไม่ได้ชอบถูกไหม ทำไมคุณไม่ตัดสินใจวะทำไมคุณไม่ทำทำไมคุณไม่เรียนรู้วะ ถูกปะลงทุนเยอะๆลงเวลา ถูกปะ บังคับตัวเองสิ แม่ที่คนอื่นนี่บังคับได้ เขาเอาเงินมาให้สามร้อยห้าร้อยทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำ แต่พอธุรกิจตัวเอง ถูกปะ ให้ไปไลฟ์สองชั่วโมงหน้าบูดหน้างอ แต่ตอนไปทำงานประจำเนี่ยละลิกละลีกลัวเขาไม่ได้เป้าใช่ไหม